บ่อย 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 จะสั่งอาหารค่ะ
ครับครับคุณลูกค้า จะรับอะไรดีครับคุณลูกค้า
ก็จะสั่งอาหารนะสิ
ครับครับ ขอโทษครับนี่นี่ครับเมนู
นี่ตาบอดเหรอเนี่ย ตาบอดแล้วยังจะเสลอมาทำงานอีก ที่อยู่ในเมนูอะเอามาให้ฉันให้หมด
เอ่อ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามากี่ท่านครับ
มาคนเดียว ทำไม
ทานคนเดียวมันจะไม่เยอะไปหน่อยเหรอครับ
นี่ ทำไมถามเยอะแยะน่ารำคาญแบบนี้อะฉันบอกให้ไปทำแกก็ไปทำทำมาเหอะ หรือว่ากลัวฉันไม่ให้เงิน
ไม่ไม่ใช่นะครับคุณลูกค้า ผมแค่กลัวว่าคุณลูกค้าจะทานไม่หมด งั้นเดี๋ยวผมไปทำมาให้นะครับ
เดี๋ยวก่อน
ครับ จะรับอะไรเพิ่มไหมครับ
ฉันเป็นคนดัง ฉันจะถ่ายคลิป แล้วลุงก็ไปปิดร้านด้วย เพราะฉันไม่ชอบให้ใครมาแอบถ่ายฉัน
ครับครับ ได้ครับ
ไป นี่ทุกคนเมนูเยอะมากเลยยังสั่งมาไม่หมดนะ เดี๋ยววันนี้บีมจะมาเริ่มจากชิมเมนูข้าวผัดต้มยำให้ดู อืมอร่อยจัง บ่อย บ่อย โอ๊ย ชักช้าอยู่ได้ อีบอด
นี่ครับคุณลูกค้าตรวจดูก่อนนะครับ
นี่มันหมายความว่ายังไง
นี่ใบเสร็จของคุณลูกค้าครับ ไม่ทราบว่าจะจ่ายยังไงดีครับ
จ่ายเงิน ฉันบอกกับคุณแล้วไม่ใช่หรอ ว่าฉันเป็นคนดังอะ แล้วฉันก็มาโปรโมทให้ร้านนะ ฉันต้องได้กินฟรีสิ
แต่คนดังคนอื่นเขาก็จ่ายเงินกันนะครับ
แต่ฉันสามารถทำให้ร้านคุณมีลูกค้าเยอะได้นะ
ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ผมให้ไม่ได้จริงๆครับ
ลุงนี่เข้าใจอะไรยากจังนะ ถ้าคนมารีวิวร้านให้อ่ะเขาไม่ต้องจ่ายเงิน
เออลุงครับเดี๋ยวผมจัดการเอง
ครับเท่าแก่
สวัสดีครับผมเป็นเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านมาก็ดีละ จะได้คุยง่ายๆหน่อย ฉันเป็นคนดัง มีผู้ติดตามใน TikTok ห้าหมื่นคน ถ้าฉันไปร้านไหน ร้านนั้นก็มีคนไปกินตามหมด ฉันเห็นว่าร้านคุณน่ะดี ฉันก็มากินมารีวิวให้ ไม่ดีหรอ ให้ฉันกินฟรีฉันว่ามันคุ้มนะ
เนี่ย ผมจะบอกอะไรคุณให้นะ ผมไม่สนหรอกว่าคุณจะมีคนติดตามห้าหมื่นหรือเท่าไหร่อ่ะมันไม่เกี่ยวกับผมคุณกินคุณก็ต้องจ่าย
นี่ คุณยังไม่เข้าใจสินะ ว่าฉันสามารถทำให้คนมากินที่ร้านคุณได้เยอะแค่ไหนอะแค่ให้กินฟรีมันจะอะไรนักหนา
แล้วผมได้เชิญให้คุณมารีวิวหรือเปล่าครับ
ไม่ฟรีก็ไม่ฟรี แต่ฉันจะรีวิวให้ร้านของคุณเสียหาย ดูสิว่าจะมีใครกล้ามากินร้านคุณหรือเปล่า
คุณลูกค้าครับ ออกมารับประทานอาหารก็ควรจะจ่ายเงินนะครับแม่ไม่ได้สอนเรื่องมารยาทข้อนี้หรอครับ จ่ายเงินมา
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ